อั้ม พัชราภาหลังทำความสะอาดบ้าน เป็นนางเอกซุปตาตลอดกาลที่มีแฟนๆติดตามเป็นจำนวนมากค่ะสำหรับสาวอั้ม พัชราภาที่ไม่ว่าเธอจะแต่งตัวแนวไหน ใส่เสื้อผ้าแบบไหนก็ดูสวยและปังไปสมุดเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแค่เสื้อยืด กางเกงยีนธรรมดา แต่อั้มใส่ออกมาแล้วดูสวยมีระดับมากๆ สาวอั้ม พัชราภาชัยเชื้อนั้น เธอเกิดวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สำหรับสาวอั้มเธออยู่ที่กรุงเทพมหานคร ชื่อเดิมตามสูจิบัตรว่าไข่มุกชัยเชื้อ ซึ่งไข่มุกมาจากลักษณะผิวพรรณที่ขาวผุดผ่อง แต่พระบอกว่าขอไข่ไม่ดี เธอเลยเปลี่ยนมาเป็นพัชราภาในภายหลังค่ะ และชื่อเดิมของเธอนั้นมีชื่อว่าแนน ต่อมาคุณแม่เธอก็เรียกติดปากว่าอั้ม เพราะว่าเธอนั้นชอบทุกอย่างที่แม่ป้อน โดยเธอเป็นบุตรสาวคนเดียวของนายวรวุฒิชัยเชื้อ และนางสุภาพรชัยเชื้อนั่นเองค่ะ และในช่วงกักตัวอยู่บ้านแบบนี้สาวอั้มเธอก็เลยมีเวลาทำความสะอาดกระเป๋าข้าวของเครื่องใช้ไปจนตู้เสื้อผ้า แต่งานนี้เรียกได้ว่ากักตัวเป็นเหตุก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าสาวอั้มเธอถึงกับเศร้าใจเลยทีเดียว โดยเธอได้มีการโพสต์คลิปผ่าน ติ๊กต็อก ที่แม่บ้านกำลังนั่งพับกางเกงหลายสิบตัว ที่เพิ่งจะคัดออกมาจากตู้เสื้อผ้า พร้อมกับเขียนว่า ลาก่อนขาสั้น พยายามใส่ละติดกระดุมไม่ได้จริงๆ แล้วจะไปถ่ายละครยังไง ในคลิปนั้นพี่แม่บ้านเองก็แซวว่าออกมาบอกสิอาการมันเป็นยังไงคะ อั้มก็ตอบพี่แม่บ้านด้วยน้ำเสียงที่น่าเอ็นดูปนขำๆว่ามันยัดไม่เข้าค่ะ มันใส่ไม่ได้แล้วค่ะ แหม่ช่างเป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆค่ะ